ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะพาตรวจเช็คตู้เย็นอินเวอร์เตอร์นะครับคำว่าอินเวอร์เตอร์นั้นมันจะมีแผงควบคุมนะครับเขาเรียกว่าระบบควบคุมแปลว่าให้คอมทำงานช่างหนูจะพาตรวจเช็คดูนะครับตัวนี้มันเป็นตู้เย็นซัมซุงนะครับของเรียกว่า step valve นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวนี้คอมไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับมันเป็นยังไงครับอาการเสียของมันกระบังปิดเสียบยากหน่อยนะครับกดบับนะครับผมสังเกตดูนะครับเสียงเอลั่นดังแป๊กอันนี้ไฟกระพริบนับครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้านี่ครับทีนี้มันเป็นอย่างนี้คอมไม่ทำงานคอมนิ่งเงียบนะครับผมไม่ทำงานสำหรับเป็นช่างอยู่แล้วถ้ามีประสบการณ์แบบนี้ก็จะรู้ทันทีว่าอะไรมันเสียนะครับในการทดสอบตรวจเช็คช่างใหม่ไม่รู้ว่าอะไรเสียนะครับตัดสินใจไปซื้อแผ่นมาใส่แผ่นเสียแล้วก็คือถูกต้องไปแต่ตอนนี้ก็เกิดว่าไปคาดเดาอย่างนั้นไม่ได้ครับถ้าเกิดซื้อแผ่นมาใส่แล้วคอมไม่ทำงานเหมือนเดิม นั่นแหละครับเป็นการลงทุนที่ว่าเพิ่มพูนขึ้นมาทำให้เราเสียเงินมากมายแล้วก็อย่างไม่รู้ว่าอะไรเสียกันแน่นอนเปลี่ยนอย่างนี้แล้วคอมไม่ทำงานซื้อคอมมาใส่คอมไม่เสียมันก็ไม่ทำงานเสียได้บอร์ดเสียเราก็เสียเวลาเสียเงินแล้วครับผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวช่างหนูจะพาตรวจเช็คครับถอดปลั๊กเลยนะครับผมอ่าถอดไปแล้วนะครับพอถอดแล้วไฟกระพริบเขาเรียกว่าไฟมันค้างอยู่นะครับผมอันนี้ครับคือเครื่องตรวจเช็คตรวจ test คอมอินเวอร์เตอร์นะครับช่างหนูได้ทำผลิตขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับเอาบอร์ดมาสั่งงานแล้วก็ตรวจเช็คคอมพวกแต่พวกอินเวอร์เตอร์ได้หมดทุกรุ่นนะครับก็ง่ายๆครับตรวจเช็คในตัวนี้ได้เลยนะครับคือเราถอดของของนี้ตัวนี้ครับเอาออกคู่ตัวนี้ออกไปเลยนะครับอ่าถอดไปเลยครับเดี๋ยวเสียบนี้ไปก่อนนะครับด้านไหนเลยครับแต่สายจะสั้นสักหน่อยครับเดี๋ยวสนุกจะทำให้ยาวขึ้นไปหน่อยนึงก็ได้นะครับผมนี่ครับก่อนเสียบปลั๊ก เราปิดดีก่อนนะครับ นี่ครับแล้วก็เจ้าตัวนี้อยู่อย่างนี้เราผ่อนบักผ่อนเบาแรง speed ของคอมแล้วหมุนไปสุดเลยครับหมุนไปให้สุดเลยครับตามเข็มนาฬิกานะครับเราก็หมุนอย่างเงี้ยตั้งไว้ง่ายตั้งหมุนตามเข็มนาฬิกาเลยทีแรกนะครับเดี๋ยวสนุกเสียบปลั๊กเลยนะครับผมอ่าเสียบปลั๊กเจ้าตัวนี้ตัว test คอมนี่แหละครับหมับเข้าไปครับแต่แล้วก็เปิดนี่ครับหมับเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับอันนี้คอมทำงานนะครับผมถ้าเรามีเครื่องตัวนี้ test แล้วเราจะรู้เลยว่าอะไรเสียนะครับสรุปแล้วง่ายๆคือคอมไม่เสียนะครับเรารู้เลยถ้ามีเครื่องตรวจเช็คแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับปิดนะครับ หมับเข้าไปครับสำหรับตัวนี้ก็เราปล่อยไว้อย่างนี้นะครับก็ทำให้เราไม่หลงทาง แล้วก็ไม่เสียเวลาถามช่างหนูมาซื้อบอร์ดกระเปลี่ยนแล้วมันก็คอมไม่เดินอยู่ดีนั่นแหละครับนั่นคืออาการเสียของคอมนะครับผมก็เลยไปซื้อบอร์ดใส่นะครับเดี๋ยวใส่ตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับเจ้าตัวของเขาบางคนหลายท่านถามว่ารีเลย์ overload ของเจ้าอินเวอร์เตอร์นี้จะซื้อมาเปลี่ยนเขาเรียกมันเป็นช็อกเก็ตเสียบเฉยๆนะครับบางท่านว่าอยากจะเปลี่ยนรีเลย์ overload ของอินเวอร์เตอร์อันนี้มันโอกาสเสียมันน้อยมากนะครับผมนอกจากมันไหม้ขาได้ขาหนึ่งนะครับการไหม้ของมันก็คือการหลวมของมันเองครับทำให้มันไหม้ได้นะครับบางคนบอกถ้ามันจะเปลี่ยนรีเลย์ overload ของอินเวอร์เตอร์ไม่ได้นะครับ เราเสียบอย่างนี้แล้ว เห็นไฟกระพริบสี่ห้าครั้งอย่างนี้แล้วมันมีสองบอร์ดจะรู้ไงว่าบอร์ดไหนเสียนะครับถ้าเป็นอย่างนี้เราไปดูด้านหน้านะครับผมไฟในตู้ติดหรือเปล่านะครับ แอล อี ดี ติดไหม อ่าติด เห็นไหมครับ แอล อี ดี ติด แอล อี ดี ติดเรียบร้อยแล้วเรามาดูด้านบนนะครับว่าพัดลมหมุนหรือเปล่าอ่าเห็นว่านี่ก็ติดครับ แอล อี ดี ติดพัดลมหมุนไว้แน่ครับพัดลมหมุนครับ พัดลมหมุนโชยมาอย่างนี้ตัดปัญหาเรื่องบอร์ดใหญ่นะครับผมบอร์ดใหญ่ไม่เสียนะครับช่างหนูพยายามย้ำให้ละเอียดนะครับดูง่ายรุ่นนี้มันไม่มีไฟเตือนแต่บางรุ่นมันจะมีทั้งสองแผ่น ไฟกระพริบบอกอยู่แต่รุ่นนี้ไม่มีนะครับเป็นเขาเรียกรุ่น step valve นะครับถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเราต้องเปลี่ยนบอร์ดเล็กดูนะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าบอร์ดเล็กเสียจริงหรือเปล่าแต่เสียครับเสียร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอาการอย่างนี้บอร์ดเล็กเสียนะครับอย่าลืมนะครับบางรุ่นนี่ไฟมันค้างอยู่ครับ อาการเสียของเจ้าบอร์ดตัวนี้ เนี่ยครับยังค้างอยู่ครับ เขาเรียกว่ามันไม่จ่ายงานไปไม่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 จ่ายไฟไปบอร์ดใหญ่ที่ติดทำงานนี่ไฟมันจะค้างตีตัวนี้นะครับอย่าไปจับส่งเดชนะครับแต่มันก็หายไปแล้วหน่อยเดียวไม่เป็นไรครับผมบางรุ่นครับตัวนี้เสียอาการเสียงมันง่ายๆไม่กระพริบก็มีนะครับ เสียบไปแล้วตัวนี้นิ่งเฉยไม่มีไฟกระพริบอะไรทั้งสิ้น ก็บอร์ดนี้เสียได้เหมือนกันนะครับผมวิธีการตรวจเช็คนะครับนี่ครับก็เดี๋ยวช่างหนูจะนำมาตรวจเช็คให้ดูว่าตัวนี้บอร์ดดีนะครับเราเสียบไปแล้วคอมจะทำงานหรือไม่นะครับเรามีเครื่อง test คอมแล้วแต่ปัญหาเรื่องเรื่องคอมแล้วมันก็ต้องเสียบไปแล้วต้องติดนะครับอันนี้ถ้ามันปกติดีแล้วถ้าเสียบไปแล้วคอมทำงานหลอดนี้ต้องติดตลอดนะครับ มันก็จะดับในต่อเมื่อมันทำระบบละลายน้ำแข็งไฟนี้ก็จะดับนะครับผมเสียบปลั๊กนะครับหมับเข้าไปนะครับสักครู่นะครับผมอย่าใจร้อนนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเสียงคอมทำงาน ฟังเสียงนะครับ คอมทำงานนี่ครับไฟเจ้าตัวนี้จะบอร์ดเล็กนี้เขาเรียกพูดง่ายบอร์ดเล็กบอร์ดใหญ่ไฟต้องติดตลอดนะครับขณะที่เขาทำงานนะครับแต่ถ้าเขาไม่ทำงานบางรุ่นดับตลอดนั่นก็เสียเหมือนกันนะครับบอร์ดเล็กนะครับแต่รุ่นนี้ตัวนี้บอร์ดดีผมมาใส่ดูอย่าไปคาดเดาว่าบอร์ดเสียอย่าไปคาดเดาว่าคอมเสียนั่นแหละครับต้นทุนนะครับเดี๋ยวทางหนูทำให้ดูอีกแบบนึงครับอีกรุ่นนะครับเขาเรียกว่าให้ดูง่ายๆอาการเสียของตัวนี้อีกแบบหนึ่งมันเป็นยังไงนะครับทำแล้วต้องให้ดูให้เข้าใจกันทุกคนครับที่ดูช่างหนูระวางวันนี้นะครับวางอย่าไปหลงนะครับว่าบอร์ดแผ่นบอร์ดหายไปไหนนะครับผมนี่ครับดูบอร์ดนี้ครับอาการเสียของบอร์ดแต่ละตัวเราไม่ต้องไปคาดเดานะครับถ้ามีเราเรามีตัวทดสอบคอมนะครับนี่ครับเสียบไปครับ หมับเข้าไปนะครับอ่าไฟแมปกระพริบทีเดียวเหมือนกันนะครับ ถึงเลทำงานนะแป๊กเห็นไหมครับสักครู่นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นการเสียของเมมบอร์ดภาคจ่ายไฟตัวนี้ที่จ่ายลงไปคอมนะครับมันก็เสียเหมือนกันนะครับง่ายๆแต่ไฟด้านหน้ามันก็ติดนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับนี่คือการแบบว่าไม่ต้องคาดเดาหรือสุ่มเครื่อง test คอมนะครับผมก็ช่างหนูก็พอจะมีแบ่งขายนะครับช่างหนูทำและผลิตขึ้นมาเองเขาเรียกว่ามาดัดแปลงนิดหน่อยครับซื้อเมมบอร์ดมาใส่ดัดแปลงเป็นเครื่อง test คอมอินเวอร์เตอร์นะครับแต่เราไป test คอม อาร์ หนึ่งสามสี่ ไม่ได้นะครับเราใช้เฉพาะตรวจเช็คคอมอินเวอร์เตอร์เท่านั้นครับผมที่แผงวงจรนะครับผมง่ายๆคือมันง่ายถ้ามีตัวนี้แล้วช่างใหม่ที่หัดทำหรือบางท่านอาจจะไม่รู้เขาเรียกว่าต้องอาศัยประสบการณ์อย่างเดียวนะครับถ้ามีประสบการณ์แล้วก็พอจะรู้ได้แต่มันก็ไม่ต้องมาใช้การคาดเดานะครับถ้าเรามีตัวนี้แล้ว เราตัดปัญหาเรื่องการตรวจเช็คตรวจ test อย่าไปเดาสุ่มว่าเมนบอร์ดเสียอ่ะบางทีก็ถูกนะครับผมถ้ามีประสบการณ์จะรู้ว่าแบบนี้เมนบอร์ดเสียแต่ถ้าไม่มีประสบการณ์ไปซื้อคอมมาใส่เลยครับทั้งที่ไม่มีเครื่องตัวนี้ถ้ามีเครื่องตัวนี้ชุบเราจะทดสอบได้ดูแบบที่หนูทำให้ดูเมื่อกี้นี้ตัดปัญหาเรื่องการเดาสุ่มนะครับผมถ้ามีตัวนี้เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็เข้าไปในเพจช่างหนูก็ได้ทักแชทช่างหนูดูนะครับช่างหนูพอจะมีแบ่งขายให้นะครับผมกับแบ่งเบาภาระนะครับผม ไม่ต้องไปมืดงมแปดด้านเขาเรียกว่ามึนหาตรงนู้นหาจุดนี้เสียต้องเสียซื้อมาเปลี่ยนเสียเงินนะครับตัดปัญหานะครับถ้า test แล้วคอมเดินนั่นนะคือคอมไม่เสียช่วยแบ่งเบาภาระให้ไม่หลงทางนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างหนูก็มีสิ่งสาระได้ดีมีประโยชน์นะครับอย่าลืมครับเครื่อง test คอมครับช่างหนูพอมีจำหน่ายแบ่งขายให้นะครับผมก็ฝากฝากขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูเป็นกำลังใจกับช่างหนูนะครับผมโอเคนะครับลูกเปล่าๆเทียมก็ได้ทุกรุ่นครับเป็นคอม อาร์ หกร้อย นะครับยี่ห้ออะไรได้หมดครับให้เป็น อาร์ หกร้อย นะครับนี่สายนี้เดี๋ยวผมว่าจะทำรุ่นต่อไปทำให้ยาวกว่านี้หน่อยนะครับโอเคครับเสียบอย่างนี้เลยครับ หมับนะครับเปิดนี้ หมับเข้าไปนะครับกระบุนนี่สุดอยู่แล้วไม่ต้องกลับคืนมาแล้วครับ อ่าเห็นไหมครับ ทำงานครับ เนี่ยเรารู้เลยว่า อย่างนี้คอมไม่เสียแน่นอนครับแต่หมุนจึ๊กๆหยุดจึ๊กๆหลุดแสดงว่าคอมเสียนะครับถ้าเราผ่อนมาก็จะเบา เห็นไหมครับเร่งมันก็จะไปทำงานต่อ